ดิมีหน้ากากไว้เนี่ย โอเค เคยเห็นลูกชิ้นใช่ไหม มีเปย์ไหม
อยู่เปล่า
ในตัว
อ๋อเนี่ยมันอยู่ซ้ายเนี่ยเนี่ยกระเป๋าขาวอะเห็นปะ
มันอยู่ใช่ไหม
เออกระเป๋าขาวอะ
ไปแทงมาแล้วเอาเอาขึ้นรถมาเลขอะไรไปเอาไปว่าเลขอะไร
ไอ้ไอ้จุกเลย เดี๋ยวผมสังหารเอง
กูไม่มีเบ
ว่าแต่ให้กูทำอะไรเนี่ย
เร็วๆ
เลขกูห้าเจ็ด
ไปแทงมันหอขึ้นมา ไปสิ
เอ้าไอ้เฮียมึงนักฆ่าปะเนี่ยไปดิ
ไปสิมึงไอ้แจ็คไปสิ
ไอ้เฮีย
เราไม่ทำงานให้ใครฟรีอะเข้าใจป่ะ
เออเดี๋ยวกูจ่ายให้มึงไปเอาศพมันมาก่อนมึงอยู่กูเนี่ยมึงเดี๋ยวมึงก็ไปกับกูเนี่ย
เฮีย นักฆ่าลีลาดีด้วยว่ะ
หน้ากากด้วยรบกวนถอดหน้ากากด้วย ถอดหน้ากากครั้งที่หนึ่ง
ว่าไงครับ จี ซี
เอ้ยผมขอยืมตัวคนนี้หน่อยครับหมอคนนี้หน่อย อยู่ใช่ไหมครับขออนุญาตนะครับ ไป
อะไรครับเนี่ย
ยืมตัว
ฮัลโหลผมโดนจับฮัลโหลผมโดนจับ ผมโดนล็อกมือ ผมโดนล็อกมือ
ไม่เป็นไรน้องชาย
ช่วยผมด้วย
ขึ้นมาแจ็ค
อันนี้เอาไปไหนครับ
อันนี้ผมโดนล็อกมือครับ ผมโดนล็อกมือ
อันนี้เอาไปไหน
ไม่มีการล็อก
พาผมไปด้วย ว้ายผมตายแล้ว
มึงนี่มันไม่รู้เรื่องจริงเลยเฮียแจ็คมึงนี่มันมึนของแท้เลยอ่ะ
มึงนี่มันมึนจริง ๆ เลยนะพี่จุกกู้
ไม่ใช่กูไอ้สัตว์ กูมา
แล้วไหนแล้วไหนบอกว่าเราอยู่ด้วยกันจับมือกัน
กูอยู่ด้วยกันนี่ไงกูเอามันมาออกเนี่ยมันไปคุยเรื่องมันจะออกแล้วมันจะออกทีซีแล้ว
ต้องออกอยู่แล้วแหละพี่เพราะพี่ทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยพี่ไม่ออกได้ไง
มึงยังไม่จ่ายกูล้านหนึ่งนะมึงจ่ายกูล้านหนึ่งนะ
โอ้ย
ตัวมึนเลยเหี้ย
โอ้โห พี่โนช่วยผมด้วยพี่โน พี่โน ผมโดนคุมถุงดำ
อะ
ผมมองไม่เห็นเลยพี่ ผมมองไม่เห็นเลยพี่
มึงอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างในรถผมมองไม่เห็นเลย
อืมไอ้สัตว์
แป๊บนึงแป๊บนึงนะกูดูแลแป๊บ
อ๋อโทษทีผมไม่ได้โดนคุม
ปัญหามันเยอะไอ้ต้นตีนนะ
พี่โนพี่โน
ได้ประชุมอยู่ป่ะครับ อืม
ไปฮิวมาแล้วเดี๋ยวนี้
มีปัญหาอะไรกับทีซีมากป่ะครับ อืม คุณมีปัญหาอะไรกับทีซีมากไหม
จุกทำไมเราเข้าไม่ได้วะจุก
มีครับมีผมพูดไปหมดแล้ว
แอบฟังแอบฟังข้างกระจก
เข้ามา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 
เฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าไปข้างในก่อนนะคุยข้างในกันนะ
เปลี่ยนจาก
ให้ลองมาฟังด้วยไหม
เพิ่มงานให้งานให้มันมีโอเค
ให้ลองมาฟังอะไรมึงอะพูดมามีอะไรปัญหาอะไรปัญหามึงเยอะเหรอ
ใช่ครับใช่
ปัญหาอะไรว่ามาดิ
ก็ผมเนี่ยเคยเป็นประชาชนมาก่อนไงพี่
อือฮึ
แล้วผมก็ผมก็ได้รับผลกระทบจากการที่พี่เนี่ยตีกันกับ ที ซี
อือฮึ
ผมก็เลยอยากเรียกร้องแค่นั้นเอง
ว่า เรียกร้องว่าอะไร
ผมก็อยากให้ประชาชนเนี่ยเขามีสิ่งที่ดีๆบ้าง
คืออะไร ต้องการอะไร
ก็ขนาดพี่เนี่ย ที ซี เนี่ยพี่ไปยื่นข้อเสนอให้กับหมอ หมอก็ต้องลดราคา <coughs> ที่พูดมาเนี่ยข้อเสนอเนี่ยมันก็น่าสมเหตุสมผลดี ผมว่าไอ้ข้อเสนอเนี่ย มันน่าสนใจเลยนะพี่ ที่พี่พูดมาเนี่ยไอ้ข้อเสนอลดราคาผมว่ามันสมเหตุสมผล
ทำไมมึงมีปัญหาหลายวันแล้วใช่ไหม มึงนินทากูด้วยนี่ใช่ไหมนี่ ฮะบอกกูเข้ามา ที ซี เพื่อเอื้อผลประโยชน์ให้ตัวกูเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เพราะอะไรมึงถึงคิดอย่างนั้นวะ มึงอคติกูปะ
ผมไม่ได้อคติพี่
อ่ะแล้วมึงตอบกูดิว่าสิ่งที่กูทำเนี่ยให้กับแก๊งเนี่ยมันเข้ามันเข้ากูโดยตรงไหม
ก็มันไม่เข้าโดยตรงแต่ว่ามันเข้าทางอ้อม
เออ แล้วมันเป็นแค่แก๊งกูแก๊งเดียวไหมที่ได้สิทธิประโยชน์นี้
ไม่ไม่แก๊งเดียว
มีกี่แก๊งทั้งหมดที่ได้
ไม่รู้หลายแก๊ง
อ่ะถ้ามึงยังไม่รู้แล้วมึงจะมีข้อสงสัยทำไมวะถ้ามึงศึกษาข้อมูลมาไม่ดีมึงจะสงสัยทำไมวะ อ่ะโอเค thank you
มันหนีอันเนี้ยตั้งใจ มันไม่อยากฟังแน่
อืมหนูก็ไฟไฟเขาเนาะ
แคสเปล่า
อืม มันมันมันใส่กูยับเลยใช่ไหมจุก
ใช่แล้ว
โอเค โอเค
ใส่แกยับเลย
มันไม่เข้าใจตรงไหนวะที่เราอ่าโอเคมันไปทีละคนวะน่าจะไม่ใช่ที่มันแล้วแหละโอ้โห แค่เดี๋ยววะลองเก็บรถกัน
ไม่แค่
มีอะไรครับหมอ
อืมเดือนหน้าก็ได้
มีอะไรครับ
เปล่าจะถามว่า
นึกเมื่อกี้เห็นพาลูกชิ้นมาเฉย
น้องเขาไปทำอะไรให้ทีซีหรือเปล่าใช่
อ๋อถ้าหมอไม่อยากมีเรื่องกับผมก็หมอก็ยังไม่ต้องยุ่งก็ได้ครับ
นี้มันเป็นกลุ่มก้อนก็ อาจจะ
เฉยสัตว์ต้องบอกกูนะ
ขวัญใจหัวเรือไงขวัญใจหัวเรือไงพี่
อะไรอะไรอะไรอยู่เลยวะอะไรวะ
หัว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 
อืม
มีคนมาหลงแซมหัวหัวทั้งนั้นน่ะ
เย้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 
ขวัญใจหัวเรือไง
จะไปไหนก็ไปเลยไป
ดี
มันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยแม่งแคสกันหมด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเจอครับ
สัตว์ไอ้เหี้ยจุกก็ไปเหรอ่ะเนี่ย โอเค